สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปแกะประกอบ part E Unit นะครับผม ซึ่งตัวนี้จะเป็นชิ้นส่วนที่เรียกว่า Power Core นั่นเองนะครับผม จะเป็นชิ้นส่วนที่ใช้เพิ่มพลังให้กับ Mirage Eagle นะครับผม ซึ่ง ในในในการระบุของเขาเนี่ย ผมไม่รู้ว่า Super Beetleman มันถูกแบ่งภาคเป็นสองภาคหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมตั้งเงียตรงนี้ทุกครั้งเวลาดูนะครับ มันจะเขียนว่า Super Beetleman R นะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็คือ E Unit แล้วมันก็ดันมี R Unit ด้วยนะครับ ซึ่งผมอาจจะมองได้ว่า มันน่าจะแบ่งกันตรงนี้ว่า พอแบบเข้าอ่าชิ้นส่วนหรือว่าของเล่น อะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่เริ่ม มีระบบเข้ามาที่ R Unit นะครับ ก็จะเริ่มมีคำหลังเป็นตัว R เข้ามานะครับ อาจจะแบ่งอย่างนั้นหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ในเรื่องของมังงะก็ไม่ได้มีการแบ่งภาคแต่อย่างใด นะครับ แต่อาจจะมีแบ่งในอนิเมะอะไรเงี้ย ก็เรื่องของมันนะครับ <laughs> เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่า ไอ้ power core เนี้ย ข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับในแพ็ค ซึ่งมันไม่ค่อยมีคนทำกันหรอกครับ เพราะมันไม่มีอะไรเท่าไหร่นะ แต่ว่าเราจะทำให้มันมี เอ้โคตรหล่ออะ ดูแพ็คเผินๆเนี่ยมันอาจจะดูไม่มีอะไร แต่ข้างในนี่ก็มีอย่างน้อยสามแผงนะ ก็จะมีตัวที่เป็นคอนะครับ คอเป็นพลาสติกที่มีความยืดหยุ่นได้นิดนึงนะครับ มีความแข็งแกร่งนะครับ แล้วก็จะเป็นชิ้นส่วนอีกส่วนหนึ่งส่วนนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นส่วนไหน แต่ว่าแน่ๆแหละก็คือเป็นชิ้นส่วนน็อตนะครับ มีน็อตแล้วก็มีสปริงนะฮะ ไอ้ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรเดี๋ยวไปดูกันนะฮะ แล้วก็จะมีชิ้นส่วนตัว body นะครับ ที่เป็น ตัวคอ body ข้างนอกนะครับ ซึ่งผมชอบดีไซน์มันมากเลยนะครับ สวยงามนะครับ จะมีสาม สามโครงนะครับ แล้วก็ ใบประกอบตรงนี้นะครับ มีสติกเกอร์มาให้แบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าซองไปนะครับ เราก็เอาออก อ่ะ มาดูในส่วนของคู่มือนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะบอกว่าใส่อะไรยังไงนะครับ มีชิ้นส่วน part ที่แนะนำนะครับ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ตัวอย่างคร่าวๆ เปิดออกมาปั๊บก็จะเป็นวิธีประกอบ อ่า นี่ตามนี้ ใบประกอบในหน้าเดียว ซึ่งมันก็ดูง่ายๆเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่า ไปครับ อ่าอันนี้เราก็จะมาเริ่มในส่วนประกอบของ การทำระบบฟันเฟืองของมันนะครับ ก็จะเป็นการประกอบง่ายๆจากตรงนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ใส่ประมาณนี้มาให้มันเหลือล็อกหนึ่งประมาณนี้ อ่ะ ครับ ก็คือเวลาเราวางง่ายๆครับ ตัวนี้ถ้าเราประกอบนะครับ ให้เรามาสุดที่ตรงนี้เลย สุดไว้ตรงนี้นะครับ ให้มันยัน ให้ตัวนี้มันติดยันตรงนี้ขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ ประกบไป ดูร่องเฟืองกับรูที่มันเชื่อมติดกันนะครับ ว่ามันลงกันพอดีไหมนะครับ ถ้าลงกันไม่พอดีก็จะมีปัญหาได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ระวังกันนิดนึงนะครับ ตัวนี้โดยส่วนตัวคิดว่าไม่น่ามีปัญหานะครับ อ่ะ เราก็มาต่อในส่วนของ การทำตัวส่วนตัวนะครับ ก็ตัวนี้นะครับในใบคู่มือใบประกอบนะครับเขาก็จะมี ภาพให้ดูอยู่นะครับ ซึ่งบางทีถ้าเราประกอบผิดด้านนะครับ มันก็จะไม่ลงนะครับ ให้เราเอาไอ้ตัวที่มันเป็นส่วนเนี้ยยื่นๆออกมานะครับ ไว้ข้างหน้านะครับ แล้วเราก็ใส่ไป ใส่ไปให้เรียบร้อย มันจะลงล็อกตรงนี้พอดีเห็นไหมครับ อ่ะ ถ้าเข้าใกล้มันก็โฟกัสอีก บัดซบเอ้ย นี่ครับ มันก็ จะใส่เข้ารูไปแบบนี้ นะครับ ส่วนตัวนี้ นะครับ เราก็จะใส่ให้มัน ตรงร่องแบบนี้ ประมาณนี้ครับ อืม กลไกมันก็จะเป็นประมาณว่า พอเราผลักไปปุ๊บ ตัวนี้ก็จะเลื่อนไปด้วย เพราะว่ามันเป็น ฟันปลาตรงนี้อยู่ เห็นไหมครับ ต้องเลื่อนมาประมาณนี้ เป็นฟันปลาตรงนี้อยู่นะครับ ตรงนี้เวลาเลื่อนตรงนี้ก็จะเลื่อนไปแบบนี้นะครับ ก็จะตัวนี้ใส่ไว้ตรงนี้ ปั๊บ อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็เวลาเรากดปุ๊บ มันก็จะเลื่อนไปข้างหน้าโดยอัตโนมัติ เห็นไหมฮะ แล้วเราก็ใส่สปริง สปริงของ E unit ระบบมันค่อนข้างที่จะ มาตรฐานนะ ผมชื่นชอบนะ เสร็จแล้วเราก็ประกบเลยครับ ตอนประกบ อ๋อ ใส่ผิดรู ใส่ผิดรู ตอนประกบมันก็จะ ค่อนข้าง ที่จะระมัดระวังนิดนึงนะครับ เวลามันหลุดล็อกเนี่ย เป็นปัญหา นะครับ เดี๋ยวนะ โอเค อืม ข้อควรระวังนะครับ นิดนึงนะครับ เวลาเราจะ เอาอะไรที่แบบใส่ให้มันแน่นหนาไปเลยเนี่ย เราต้องมีความมั่นใจนะครับ ไม่ใช่ว่าสัตว์แต่ว่าจะยัดยัดยัดดันดันนะครับ อย่างตัวตัวคอสีน้ำเงินเนี่ยครับ <coughs> ผมเจอมือสองมันจะมีปัญหาแตกในมาก เพราะว่า เวลายัดยัดบางทีอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยมันสล็อตมันมันเสียบไม่ลง เสียบไม่ลงเขาก็ขยันขยอจะเอาให้ได้นะครับ สุดท้ายคอมันก็บิดนะครับ พอบิดแล้วอัดเข้ามามันก็หักนะครับ ก็ก็เจออยู่ประมาณ สองสาม ตัวแล้วนะครับ แล้วก็ทิ้งไปนะฮะ นี่มันก็จะเป็นสปริงตัวนี้ นี่ก็จะเลื่อนมาข้างหน้า นะครับ ตัว body คอ body ตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ เอาละครับ มาในส่วนของช่วงสุดท้ายนะครับสำหรับการประกอบนะครับ ก็ตัวนี้เขาก็จะให้เราเอาหมุดนะครับ มายึดให้มันมีความอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไร มีความแข็งแกร่งนะครับ เหนียวแน่นนะครับ ให้มันไม่แตกง่ายนะครับ มายึดเป็นหมุดไว้นะครับ อันนี้ก็จะทำคล้ายๆกับ ไม่ใช่สิ มันไม่ได้คล้ายภาค Battle เพราะว่านี่มันมาก่อนภาค Battle เออ นะครับ มันก็จะคล้ายๆพวก R unit เออ R unit มันมาก่อนก็คล้ายๆพวก R unit นะครับ แต่พูดไปก็น่าจะงงนะครับ ก็เอาเป็นว่า เออ มันเป็นระบบหมุดนะครับ หมุดพลาสติกยึดนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ เกะกะมากเลย แน่นเหลือเกิน แน่นจนเสียวหัก <coughs> คือแบบถ้าแบบว่าเวลามันแน่นจัดๆอ่ะ อย่าพยายามอย่าไปฝืนมันนะครับ แล้วก็พยายามค่อยๆหมุนไปนะครับ เพราะอันนี้ก็เจออีกเหมือนกันนะครับ ที่เป็นของมือสอง เขาไม่ได้แบบเล่นแตกหักหรอกครับ แม่งหักตั้งแต่ประกอบแล้วครับ <laughs> นะครับ อันนี้ก็น่าเห็นใจครับ บางทีพลาสติกมันฝืดนะฮะ บิดแบบไม่ต้องแบบ โอ้โห ลงแรงมากนะครับ หักแน่นอนครับ นี่แค่นี้ก็อยู่แล้วครับ โคตรอยู่เลยครับ ดึงก็ไม่ออกนะครับ อันนี้แล้วก็ใส่ตรงนี้ไป อันนี้จะใส่ง่ายสุดแล้วฮะ อืม ออกแรงเหมือนกันนะ แต่ว่ามันง่ายกว่าไอ้หมุดนั่น มันไม่ต้องเสียวแตกอะ มันใหญ่นะครับ จะเป็นประมาณนี้ และอันเนี้ยก็เป็นตัวปัญหาอีกเหมือนกัน รู้สึกรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่แบบประกอบค่อนข้างเหนียวแน่น แล้วก็ค่อนข้างยากมากในความรู้สึกนะครับ คือมันแน่นมากครับ เนี่ย นี่ เวลาใส่เนี่ยครับ บางทีบางครั้งมันจะอยู่แค่ตรงนี้นะครับ คือมันไม่สุดนะครับ มันต้องเอาให้สุดติดกันเลยครับ ถึงจะใช้ได้นะครับ เท่านี้เราก็ประกอบ power core เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมนะครับ หลังจากนี้ผมก็จะติดสติกเกอร์นะครับ แล้วดูว่าตัวเต็มของมันจริงๆ หน้าตาเป็นยังไงนะครับ อ่า ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับการติดสติกเกอร์ power core ตัวนี้นะครับ ซึ่ง power core เนี้ยผมก็ตั้งชื่อเองแบบลืมๆนะฮะ เรียกแม่งมั่วไปหมดว่าคอนี่แล้วมันชื่อว่า power trigger เออ โอ้ย ผิดตั้งแต่ต้นคลิปเลยชีวิตนะครับ เอาเป็นว่า power trigger แล้วกัน ไอที่พูดมาโมคะโมคะเปลี่ยนเปลี่ยนไม่เอานะครับ เรามาดูในส่วนของสติกเกอร์กันดีกว่านะครับ ซึ่งสติกเกอร์เดิมๆของมันก็จะมีอยู่แค่ส่วนนี้นะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนตรงนี้นะครับ แปะอยู่แค่ตรงนี้ ผมว่ามันน้อยไปหน่อยนะครับ ก็เลยเอาชิ้นส่วนที่เขาให้เกินมานะครับ เอามาแปะเพิ่มให้มันดูมีสีสัน ดูมี detail มากขึ้นนะครับ ก็ ก็โอเค มันก็ดูเข้านะครับ ก็ดูเข้านะครับ ดูดีขึ้นนะครับ ซึ่งตัวเนี้ย จะไว้ใช้ ต่อกับ Mirage Eagle นะครับ หรือ Mirage Leon นะครับ เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในคลิปที่จะเป็นคลิปรวม part ของเขานะครับ ซึ่งในคลิปนี้เราจะมาลอง test ที่คอเปล่าๆดูก่อนว่ามันจะยิงลูกแก้วได้ประมาณไหนนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับคอเปล่าๆตัวนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเขาติด part แขนของเขาไปนะครับ มันก็จะแรงกว่านี้อีก นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันยังไม่มีตัวบีบตรงนี้เลยนะครับ แต่บอกเลยว่าคอของเขาเนี่ยค่อนข้างจะแน่นมากนะครับ เวลากดไปนี่รู้สึกเลยว่าแบบ แบบมันมีความมีความเหนียวเหนียวรั้งอ่ะ มันมีความแข็ง มันมีความแข็งของเนื้อคอตรงตรงนี้ครับ ซึ่งมันทำให้แรงดีดลูกแก้วเนี่ย ส่งผลให้มันแรงขึ้นด้วยนะครับ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ ที่ทำ Power Trigger ตัวนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เรามาดูคลิปรวมร่างกันในต่อๆไปนะครับ ซึ่งหลังจากนี้เราก็จะมี ทำ part อีก สองชิ้นให้ได้ติดตามกัน นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ